ทั้งนี้ประเทศไทยเองก็ได้ผลักดันกับทางกัมพูชาที่จะขอให้มีการจัดการประชุม JBC โดยเร็วที่สุดนะครับในขณะนี้กัมพูชาจะต้องเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม JBC แต่ผมก็ยืนยันไปด้วยว่าถ้ากัมพูชายังไม่มีความพร้อมประเทศไทยพร้อมจัด เนื่องจากเราเห็นความสำคัญของกลไกอันนี้ที่จะสามารถแก้ไขปัญหาทั้งในสองด้านนะครับด้านแรกก็คือเรื่องของการลด tension หรือลด ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นอันที่สองก็คือมานั่งพูดคุยกันว่าแล้วเราจะ กำหนดหรือหาทางแก้ไขการกำหนดเส้นเขตแดนระหว่างประเทศได้อย่างไร ขอเรียนเพิ่มเติมนิดนึงว่า ในเรื่องการกระทบกระทั่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เราเองก็ได้มีหนังสือประท้วงทางฝ่ายกัมพูชาไปแล้วด้วยเช่นกันนะครับว่าการกระทำของเราเนี่ยเป็นไปตามหลักสากล แล้วก็ เรา ต้องการที่จะแสดงให้และยืนยันสิทธิของเรานะครับในเรื่องของอำนาจอธิปไตยและบูรพาแห่งดินแดน ก็เราก็มีหนังสือประท้วงไปแล้วแล้วก็ได้พูดชัดเจนว่าเราดำเนินการไปด้วยความเหมาะสมเป็นไปตาม กลไกของกฎหมายระหว่างประเทศและการปฏิบัติทางสากลทุกประการ